รู้กาละในการพูด กาละนี่พระเจ้ายกมาอันดับหนึ่งเลย พูดควรแก่การ สองพูดตามเป็นจริง สามพูดอ่อนหวาน สี่ประกอบด้วยประโยชน์ ห้า พูดด้วยเมตตา ดีหมดเลยแต่โอ้โหไม่เมตตาเลยนะ อัดเปี้ยงๆมาก็ ถูกติได้อีกนะ ต้องคำพูดโยมก็ต้องประกอบด้วยเมตตา นะ ควรแก่การตามเป็นจริงพูดอ่อนหวานพูดประกอบด้วยประโยชน์พูดด้วยเมตตา ถ้าโยมทำคำพูดได้ห้าอย่างเนี่ยพระศาสดาบอกว่าวิญญูชนติเตียนโยมไม่ได้เลย งั้นถ้าโยมจะให้สัมภาษณ์นะออกสื่ออะไรก็ตาม โยมทำคำพูด ได้แบบนี้ ก็จะเลิศที่สุด นะ ดังนั้นหลักในการพูดของพระศาสดาเนี่ยตรัสไว้แง่มุมเยอะมาก ตัวพระศาสดาเองเนี่ยจะพูดแต่เรื่องจริงเรื่องแท้ประกอบด้วยประโยชน์เท่านั้น เรื่องไม่จริงไม่แท้ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ แม้คนฟังจะพอใจก็จะไม่พูด จะพูดแต่เรื่องจริงเรื่องแท้ประกอบด้วยประโยชน์ พระพุทธเจ้าพูดเรื่องจริงเรื่องแท้ประกอบด้วยประโยชน์ แล้วคนฟังไม่พอใจพระพุทธเจ้าทำยังไง พระพุทธเจ้าจะทำยังไง บางทีมาพูดเรื่องดีๆทั้งนั้นนะเรื่องที่พูดเนี่ยดีหมดเลยนะเป็นประโยชน์เป็นเรื่องจริงเรื่องแท้ด้วย แต่บุคคลผู้ฟัง ไม่ได้อยากฟังหรือฟังแล้วไม่ได้พอใจ พระเจ้าบอกพระองค์จะเลือกกาละในการพูดมันต้องมีจังหวะมีกาละที่เหมาะสม